ที่ผู้กำกับเลยค่ะโปรเจกต์นี้ค่ะสวัสดีวันจันทร์จะไม่สวัสดีวันอาทิตย์เหรอคะ
แน่
ก็เริ่มเลย
มาถึงก็เริ่มเลย เผื่อไว้ทำต่อไปครับ เราได้อีก6ภาค
6ภาคจะตามมาทีหลัง
เดี๋ยวดู feedback ก่อนแล้วกันนะครับ
พอหมด7วันก็จะสวัสดีมกรา
ใช่
เดือนเล่นเดือนเรา
ที่มาของมันคือยังไงต้องสวัสดีวันจันทร์ค่ะ
ก็จริงๆ เริ่มคิดจากการเป็นวันที่ 1 เมษาด้วยวันหวยออก วันจันทร์ด้วยที่วันเป็นวันที่คนไม่ค่อยชอบอะครับคือเหมือนเราเอาตัวละครตัวนี้มาแกล้งให้อยู่ในวันนี้มันดูมีองค์ประกอบที่ครบพร้อมทุกอย่างที่จะสนุก
พล็อตเรื่องน่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นความแบบวน loop อยู่ใน loop เดิม ตลอด
ครับผมใช่แต่ว่าก็ความนั่นแหละครับความพิเศษคือมันไม่ได้วน loop อย่างเดียวมันคือมีการหลุดออกมาจาก loop ด้วยครับ
casting ตั้งแต่เซตนี้เป็นไงฮะ
ซนครับ
ใครซนสุดให้คุณร่วมกับชี้เลย
ผมต้องชี้คุณอีกแล้วเหรอชี้พร้อมกัน1 2 3
ทำไมผมต้องตกเป็นเหยื่อตลอดเลย
ตัวโดนเหรอ
ผมชอบเป็นตัวโดน จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่สามารถสู้ใครได้หนึ่งคน แค่นั้นเอง
คุณอย่าพูด
ไม่มีอะไรติดคอพี่
น้องคุณเหมือนมีอะไรอยากพูด
อ๋อไม่อยากพูดครับผมก็พอดีก็พี่ผมก็น่ารัก
เวลาพูดอ่ะหันปากเข้าไมค์ทางนี้ด้วย เสียงไม่ได้ยิน
อ๋อขอโทษครับพอดีผมยังใหม่ในวงการนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องฝากตัวด้วยนะครับพี่
พี่
อะไรนะคะ
พี่ทำไงมาสวัสดีวันจันทร์กับเขาด้วย
ก็มาสวัสดีวันจันทร์กับเขาด้วยค่ะ
ยังไงมายังไงคะเราอ่ะ
เรามาแบบว่ารับบทสายใหม่ค่ะ แต่วันนี้ไม่สายนะคะวันนี้มาทัน เล่นก่อนเอง ใช่ character สายใหม่ก็จะเป็น character แบบร่าเริงสดใสอย่างนี้เป็นตัว top ในโรงเรียนเอ้ยในมหาวิทยาลัยค่ะ
คือโรงเรียนมันเล็กไป
หรือเปล่า
เฮ้ยคือบ้าไม่อยากจะพูด ต้องให้คนอื่นเขาพูด
น้องเบลน้องเบล
หนูพลิกบทบาทค่ะจากการเป็นสาวน่ารักเรียบร้อยมาเป็นแบบว่ากิมจิซ่อนเปรี้ยว ซ่อนความแซ่บซ่อนความปากแจ๋วอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงความปากแจ๋วต้องยังไงครับ
ยกตัวอย่างหน่อย
ยกตัวอย่างหน่อย
มันจะออกอากาศไม่ได้เลยนะอันเนี้ย
ลองเซ็นเซอร์ด้วยตนเองลองดู
เราเห็นใน teaser ไปแล้วอันหนึ่ง
เพื่อนพี่แม่งบ้า
อาจี
อาจีโอเค
พลิกบทบาท
พี่วิกเตอร์
เป็นคนนี้แน่เลย
โอ้โหก็อยู่ตรงกลางระหว่างคนนี้กับไอโอบอะครับผม คือในเรื่องผมชื่อว่ารักนะครับเราก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับโอบในเรื่องแล้วก็จะเป็นแฟนกับน้องกิมจิในเรื่องนะครับซึ่งเราก็จะมีหน้าที่เหมือนกับว่าคอยตักเตือนเพื่อนให้มันอยู่ในร่องในรอยแล้วก็จะมีกิมจินะครับคอยเหมือนกับว่าคอย support เราในการแบบว่าตักเตือนเพื่อนประมาณนี้แต่ว่าพอมันจะมีอยู่ช่วงที่มันติด loop ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนการถ่ายทำเราก็จะไม่เหมือนของเขาละเพราะว่าการถ่ายทำเราก็จะไม่รู้เรื่อง loop อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแค่เขาคนเดียวที่จะรู้เรื่องว่าเฮ้ยมันอยู่ใน loop มันหลุดจาก loop อะไรยังไงประมาณนี้ครับ
อ่ะพี่โอมีความยากขนาดไหนสำหรับเรา
ครับจริงๆแล้วของผมอ่ะก็เล่นเป็นคนที่อยู่ใน loop ครับผมก็คือผมเนี่ยจะตื่นมาอยู่ในวันที่ 1 เมษายนเรื่อยๆครับผมซึ่งก็อยู่ในวันจันทร์แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆชีวิตเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรครับแล้ววันหนึ่งอยู่ดีก็มีเป้าหมายก็คือต้องการจะจีบน้องสายไหมคนนี้นะครับผมใช่แล้วเราก็เลย มีโอกาสที่ดีเราติด loop ด้วย เราก็มีโอกาสที่จะได้ทดลองในการจีบเขาในแต่ละวิธีว่าเอ๊ะเราจะจีบเขายังไงดีนะ วิธีนี้ work วิธีนี้ไม่ work เลย
อ่ะปูนเราติดกับเขาด้วยไหมเราอ่ะ
อ๋อเราไม่ได้ติด loop กับเขาครับผม แต่ว่าเราค่อนข้างติดหล่อนิดนึง ก็เป็น character ที่จริงๆปูนไม่เคยได้เล่น character แบบนี้เลยหลายๆคนก็จะเห็นปูนเป็น comedy ไม่ก็
ดูผู้กำกับก่อนตอนที่บอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วหล่อไหม หล่อ
สามีแห่งชาติยัง
โอเคโอเคครับผม
พอใจยัง
ไม่มันเป็น ref มันเป็น ref คือแบบว่าก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไกลตัวครับแบบว่าเป็นคนใจเย็นมากเป็นคนแบบว่ามีความแบบเป็นหนุ่มฮอตในมหาลัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใจกว้าง มีแบบว่ามีอำนาจแต่ไม่เคยใช้เลยครับผมแล้วก็ใจดีแม้แต่กระทั่งกับคนที่แบบเป็นศัตรูของเราอะไรเงี้ยก็คือเป็นศัตรูหัวใจของเอิร์ธนะครับผม
มันก็ไม่ใช่ตัว
ใช่ ไม่เอ้ยอันนี้แรงไปคือเรียกต้องเรียกว่ามี input บางส่วนที่เรามาใช้ได้แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเขาแบบมีวุฒิภาวะกับเราอะก็แบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องหล่อก็แล้วแต่คนมองนะ พอแล้วครับผมเริ่มเขินแล้วครับผมไปที่ประเด็นอื่นกันดีกว่า
อ่ะพี่โอ
ครับผม
เราอยากบอกอะไรแฟนบ้างกับสวัสดีวันจันทร์
ก็จริง ๆ แล้วนะครับ นอกจากคนอาจจะคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังตลกหรือว่าหนังแบบ
ก็ตลกแหละ
ก็ตลก
ก็ตลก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 ก็ตลกอยู่
มันก็ตลกนะ
ใช่แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราก็จะมีแบบข้อคิดอะไรบางอย่างครับผมคือเราตั้งชื่อหนังเรื่องนี้ว่าสวัสดีวันจันทร์ใช่ไหมครับ คนอาจจะคิดว่าเอ้ยวันจันทร์สวัสดีวันจันทร์มาจากอะไร มันคือสติกเกอร์ไลน์ครับหรือว่าที่ทุกคนแบบทางผู้ใหญ่ชอบส่งให้เราตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออสวัสดีวันจันทร์นะลูกสวัสดีวันอังคารลูกแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ได้รับข้อความนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกแบบ เออไม่ชอบหรือว่ารู้สึกเฉยๆหรือว่าบางทีอาจจะรู้สึกรำคาญด้วย คือใครที่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่าหลังจากที่คุณได้สติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์หลังจากนี้นะคุณจะได้มีข้อคิดที่เปลี่ยนไปนะครับผมก็คือบางทีอะครับ เราอาจจะลืมให้ความสำคัญหรือเราอาจจะลืมใส่ใจกับคนที่เขาแบบให้ความสำคัญกับเราจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปดูหนังเรื่องนี้กันดูครับฝากหนังเรื่องนี้กันด้วย
อ่ะพี่พียังไงครับดูแบบมีอะไรจะพูด
เหรอหนูเหรอ ค่ะสวัสดีวันจันทร์ถามว่าอะไรนะ
สวัสดีวันจันทร์อยากจะบอกอะไรคนดู
อ๋ออยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะมาดูภาพยนตร์สวัสดีวันจันทร์เพราะว่าพี่ว่าเรื่องนี้นอกจากความสนุกสนานความบันเทิงแล้วรับรองว่าเราจะได้อะไรดีๆกลับไปแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทั้งกับเพื่อนคนรักหรือว่าครอบครัวค่ะ แล้วเราก็จะเห็นสิ่งเล็กๆ ที่บางทีในชีวิตประจำวันเรามองข้ามไปแต่วันหนึ่งถ้าเราขาดมันไปแล้ว เราอาจจะคิดถึงมันก็ได้แล้วก็อาจจะเห็นคุณค่าของมันมากกว่านี้ก็ได้ เชื่อว่า ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วกลับไปได้เลยแน่นอนค่ะ แน่นอนว่าตัวหนัง
กลับค่ะ
ไม่กิบอ่ะ
ครับผม support ช่วย support ร่วมกับคนนี้ได้ไหมฮะ ก็ทีมเราพูดอย่างนี้ดีกว่า ทีมงานทุกคนทำหนังเรื่องนี้แบบ enjoy มากคือกองเราสนุกมากเอาจริงๆแล้วก็เราเป็นคนที่เชื่อว่าถ้าบรรยากาศในการทำงานมันสนุกอะความสนุกนั้นจะส่งต่อให้งานมันออกมามีคุณภาพด้วยเพราะเราอยู่ในบรรยากาศที่ดีเนาะก็หวังว่า สิ่งเหล่านั้นจะถูกส่งต่อผ่านคนดู ออกไปสู่จากหนังเรื่องนี้สู่ผู้ชมทุกๆคนครับ แล้วก็ขอให้ enjoy นะครับ
โอเค ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาดูกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวันจันทร์ 20 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ช่วย support สวัสดีวันจันทร์หน่อยนะครับช่วย support สวัสดีวันจันทร์หน่อยนะครับช่วย support สวัสดีวันจันทร์หน่อยนะครับ พูดอยู่คนเดียวเลยครับช่วย support ด้วยนะครับ ผมขายต่อแล้วผมขายต่อแล้ว
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ